ครับวันนี้เราจะเวียนเทียนกันทั้งหมดสามรอบ ตามระบอบทักษิณาวัตรก็คือเวียนซ้ายย้ายไปขวาเหมือนวนรอบโบสถ์ในการบวชนะครับ การเวียนนี้มีทั้งหมดด้วยกันสามรอบ รอบแรกภาวนาว่า ชัยยะชัยยะ รอบที่สองก็ภาวนาเหมือนกันเลยนะครับง่ายดีปกติจะต้องเป็นพุทธังชัยยะมังคลังในรอบแรกรอบสองธัมมังชัยยะมังคลังรอบสามสังฆังชัยยะมังคลังแต่วันนี้ให้ภาวนาว่าชัยยะชัยยะในใจได้เลยนะครับ
กรังว่าได้ เวลา เอิงเอย มหาฤกษ์ ฝ่ายโหรา ท่าน ก็เบิก ซึ่งบายสี
ไม่เป็นไรเนาะบวชลูกทั้งทีปีนี้อาจจะครั้งแรกนะฮะไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นมงคลทั้งหมด นะครับดีงามทั้งหมดนะฮะ วันนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จน ทุกคนที่มาช่วยงานมาร่วมงานในครั้งนี้ขอบารมีพระพุทธธรรมเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าจงดลบันดาลให้พี่น้องเจริญสุขเจริญศรีมั่งมีแต่เงินทองแล้วกันนะครับ
เออ หยิบเอาแหวนเขียน ทอง เออเออเออ รองดิบดี รัศมี ง ย งดงาม อารามพราย
บายสีเจ็ดชั้น ก็เปรียบเสมือนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ธาตุทั้งสี่ประการ เมื่อมีเกิดย่อมมีแก่มีเจ็บมีตาย บายสีเมื่อทำขึ้นใหม่ๆย่อมสวยสดงดงามเปรียบเสมือนร่างกายของมนุษย์นะนาคนะ เมื่อยามที่เกิดขึ้นใหม่ๆก็ย่อมแต่งตึงน่ารักน่าใคร่ บายสีเมื่อเหี่ยวแห้งก็เปรียบเปรียบเสมือนร่างกายที่แก่ชราลง เราให้มองถึงสังขารว่ามันเป็นสิ่งไม่เที่ยง นะครับวันนี้เหลือแต่บุญงามความดี ที่เจ้านาคได้กระทำไว้ ในพระพุทธศาสนา
วันที่หนึ่งบริสุทธิ์นะ สมมุติไว้ วันที่หนึ่งบริสุทธิ์นะ สมมุติไว้ ชื่อสุริโยอโนไทย เอ่ยยอดปลายสี ชื่อสุริโยอโนไทย ยอดปลายเสียง เว้นที่สองจันทราเอ่ยยอดราตรี เว้นที่สองจันทราเอ่ยยอดราตรี รัศมี งดงาม เอ่ย งามเชิดชายรัศมี งดงาม เอ่ยอารามพลาย
ถ้าครบสามรอบแล้วนำมาให้กับหมอขวัญได้เลยนะครับ วันนี้ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บารมีพระเสื้อเมืองทรงเมืองหลักเมือง พระภูมิเจ้าที่ธรณีเจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตาเจ้าบ้านตาเจ้าวัดโดดบันดาล ให้พี่น้องทุกท่านมีแต่ความสุขความสุขเจริญรุ่งเรืองเลยนะครับสาธุครับ
เว้นที่ตามตามตำราเอ่ยยอดราตรี เว้นที่ตามตามตำราเอ่ยยอดราตรี รัศมี งดงาม เอ่ยงามเชิดชายรัศมี งดงาม เอ่ย งามเชิดชาย ควรเคารพครบสามรอบเอ่ยจบพอดี ควรเคารพครบสามรอบเอ่ยจบพอดี ดับอาคี แล้วเล่าเอ่ยแล้วเป่าควัน ดับอาคี แล้วเล่าเอ่ ยแล้วเป่าควัน